จากความสำเร็จของการทำงานที่นำธรรมะออกไปรับใช้ผู้คน และเราพบว่าผู้ป่วยของเราหลายคนได้มีปาฏิหาริย์แห่งการเปลี่ยนแปลงตัวเอง และสามารถใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ออกไปรับใช้ผู้คนได้อย่างเข้มแข็งทั้งกายและใจค่ะ
Growth hormone ที่ฮอร์โมนที่ดีที่สุดในการเยียวยาเซลล์ ไม่ต้องเชื่อเลยนะคะเด็กคนนี้เป็นใครก็ไม่รู้ ไม่ใช่หมอด้วยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ป่วยคนหนึ่งที่รอดแล้วก็ไปเรียนศาสตร์อินเดีย ไปเรียนแพทย์แผนจีนแผนไทย ญี่ปุ่นไต้หวันมีอะไรเรียนหมด เพื่ออย่างอื่นโง่เรียบ ได้อยู่ดังเดียวคือการใช้ชีวิตรอด ศาสตร์แห่งการใช้ชีวิตศิลปะแห่งการเยียวยา ร่างกายเราเป็นหนึ่งเดียว เมื่อเราทานอย่างถูกต้อง ถ่ายออกหมด นอนหลับได้นะคะ อารมณ์ดีให้เซลล์ดีๆ ต่างๆ เกิดขึ้น ไม่เอาพิษเข้าใส่ไม่ว่าใจไม่ว่ากาย เราจะไม่ป่วยเลย แล้วพอเรายังพลิกได้ด้วยการที่ใช้พลังชีวิตอาหารเป็นยา เรานึกถึงตู้ปลาของเรา ตู้ปลาน้ำมันเน่า และปลามันกำลังจะตายเพราะอะไร เราขาดการดูแลที่ถูกต้อง ถูกไหม เราอาจจะไปเอาอาหารหมูมาให้ปลากิน ถูกไหม ไม่ได้เป็นอาหารปลา ถูกไหม ฉันนึกอยากจะอะไรฉันก็แย่มันไป นึกจะให้กินอะไรฉันก็กินมันไป เอ๊ะไอ้นูนกินได้ฉันก็ให้ปลาฉันกิน ปลาก็ทำไม น้ำก็ขุ่น แล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ ไม่มีแรงเปลี่ยน ไม่มีอุปกรณ์อะไรที่จะมาเปลี่ยนน้ำไม่ดี เราทำได้อย่างง่ายที่สุดคือเอาน้ำดีค่อยๆไล่น้ำเสีย เห็นภาพไหมคะ นี่คืองานของชาติป่า
ฉัน มีความสุขเล็กๆในใจฉัน